วันนี้นายจะพาทุกคนมาทำสวยกันที่ Gemini Clinic ค่ะ เดินทางสะดวกมากเพียงแค่ลง BTS สยามทางออก สี่ แล้วเดินตรงไปที่ตึกสยามสเคปชั้น แปด ภายในคลินิกเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งสะอาด กว้างขวางมากค่ะทุกคน มุมถ่ายรูปเขามีให้เยอะมาก และที่ Gemini Clinic นะคะเขามีห้องหัตถการและห้องทรีทเมนต์เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะรอคิวนานค่ะ และยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพยาบาลคอยให้คำปรึกษาและแนะนำเราทุกขั้นตอนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนายก็เลือกที่จะมาทำคอลลาเจน White Drip นะคะ ในสูตรนี้นะคะก็จะมีคอลลาเจนและวิตามินซีที่สูงมากค่ะ เพื่อช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และช่วยทำให้ผิวดู bright ขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ และในส่วนของขั้นตอนการดริปผิวนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเขาทำโดยพยาบาลวิชาชีพค่ะปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญนะคะ เขายังมีเครื่องมือที่ช่วยในการตรวจหาเส้นเลือดอีกด้วยค่ะ เวลาในการดริปผิวนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ขณะดริปผิวเนี่ยพี่ๆพยาบาลเขาก็จะมาคอยดูแลเราเป็นระยะระยะนะคะ ใครที่สนใจอยากสอบถามโปรโมชั่นหรือจองคิวนะคะ แอดไลน์นี้ได้เลยค่ะ